เออหาคนห้อยพี่หลายห้อยพี่ไปก่อนจะห้อยย่างหา
ได้แล้วอยู่มาอย่างอยู่
อืม ใส่ละอยู่ บ่ได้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 อย่าไป
โอ้เดี๋ยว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 
เบรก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 น้ำเบรก เบรกไปอยู่ข้าตังลง ไปบ่ได้เฮือนเลยข้าหา อย่าพื้นหลังเลยซื้อได้ซื้อหันอย่าพื้นหลังเลย
<laughs> ขี่บ่ขี่มาว่ะ <laughs> ตาย มันสิบ่เห็นบ่เว้ย
หาของไหนแล้วยาย หันไปพุ่นเลยที่ละหันไปพุ่นหันไปพุ่นยายกล้องนั่น หันไปอีกวันหอดอยู่
ฮอดแล้วฮอดแล้วอย่าไปเฮ็ดนะ รถไฟละคันน่ะ ไป <laughs> โอ้ยไปได้เว้ยฮู้ตายตาย บ่ได้เลย
อยู่อยู่จะยกอยู่อยู่ เออ
เดี๋ยว
ได้เนี่ยมันยังดอก
ไปอีล่ะ ซอยกันซอยกัน
มาฆ่าไหม
ยังจะขั้นวันนี้ อู้ยเมื่อยแฮะ เหือไรสะสะเลยได้กูนี่บ่ได้เฮ็ดหยังแต่เหือไรสะสะ
ฮะ
บ่ได้เฮ็ดหยังแต่เหือไรสะสะ
ขึ้นมาเลยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ขึ้นมาวิทย์แล้ววิทย์ภาคแล้ว
เบิ้งนี่ทรงข่อยนี่ สู้ผู้ใหญ่นั่น
พาเครื่องบากบาพี่น้องเอ้ยมาแบบทุลักทุเลหน้าฝนตก
ให้ซื้อเฮ็ดถูกนี่ต้องเบิ่งทางก่อน
ว้าว
เนาะมันบ่ถือว่าแพงเลยเฮ็ด
ตอนนี้เฮาใกล้สิฮอดแล้วพี่น้องครึ่งทางแล้ว ใกล้ครึ่งทางแล้วโอ้ ถึงแล้วพี่น้องเอ้ย สิบเก้านาฬิกายี่สิบเก้านาที ถึงแล้วสิบเก้านาฬิกายี่สิบเก้านาที เฮาเดินทางมาจาก จากบ้านจากโมงอยู่
ฝนตกห่ำเด้
หาโมงนอ ห้องปัจจุบันหาโมงได้พี่น้อง หาโมงแรง กำลังมาหอดถุ่มหนึ่งเพราะว่าถุ่มกลัวเพราะว่าฝนฝนมาตกเฮาต้อง หลีห่มข้างทาง
ถ้าต้องหนีหงนะ ลมพ้นกลางได้
เออหลีห่มนั่นล่ะหมอนี่ มันนี่สิเฮ็ดทับกินข้าวได้พี่น้องมันนี่ ฝนก็ไปปล่อย <laughs> กินข้าวแล้วก็นอนก็จังซี่ เดี๋ยวไต่ เพราะว่าย่านเปียกตอนนี้เฮากำลังเฮ็ดสุ่มอยู่เด้อพี่น้อง
แน่
เฮ็ดสุ่มอยู่
โอ้ย
ฝนตกปล่อยๆ
เห็นโลลอยๆแล้วเบิ่งทางมาว่าแม่น
เฮ็ดสุ่มพอได้นอนนะพี่น้องย่านฝนตกฝนกับลิ้นปล่อยๆ เอาจะบ่เคยมาติสาว บ่ ซอยกันพี่น้องเอ้ย พูดจุ่มนึงอยู่พุ่นพี่น้อง เราต้องเฮ็ดหม่องใดกกใหม่หลายๆเด้พี่น้องเพราะว่ามันจะมีหม่องผูกเป้นะ
คิดเจ็บแอวเบิ่นแล้วคิดสุกโดดมือใครเด้อคิดต้องบ่ฝงใส่ขี้ขี้สูงทั้งขา ขี้สูงทั้งขาเอา
ตอนนี้เรากำลังสิกินข้าวเลยพี่น้องเด้อ หลังจากที่เฮ็ดแคมป์แล้วนะนี่เฮ็ดแคมป์แล้ว แคมป์สามหลัง สี่หลัง <laughs> เขาห่ออยู่แต่ว่าหายานปั่นบ่ได้อยู่โพ <laughs> เขาก็เลยสิกินข้าวพี่น้องเอ้ย
แล้วแต่แจวตาพระบิดาดู
โอ้ยอย่าเว้า
เฮ้ยพระบิดาจอยหย่อนเลย
เอาห่อเขาออกแล้วไปยังไงอยู่ เออ แม่ขอให้ห่อมาเบิดหัวจะให้ขอห่อเบิด
กินข้าวแลงนำกันพี่น้องเอ้ย
ใส่เอา เอาคือบ่ลงอันนี้ปุ๊กอันนี้เจ้า
เบิดละบ่แนวกินน่ะเบิดละบ่เมื่อตอนนี้บ่ มีหยังแน่ล่ะนี่ มีลูกศิษย์พี่น้องเอ้ยอู้แกงหัวก็มี
ว่ามึงเอาเนี่ยเขาจานนี่เขาเหนียว
อัน
ปลาทูปุ้มปุ้ย
สุดๆนี่คือยำหมกม่วงเด้อพี่น้องเอ้ยหลายกว่าหมู่อันนี้คือแจ่ว
เจ ว
ปลากระป๋องก็มี
มาเด้อมานั่งมานั่ง
ปลากระป๋องหยังเราไปคืออย่างดีนี่ปุ่มปุยบ่
ยายไผละกี่เขาเจ้ายายแขวบ่เคยพูด
เนื้อก็มีเด้อพี่น้องนี่เนื้อ
ใช่แล้วเว้ยเอานั่นบ่ไปเทใส่ใบตอง
โอ้แต่แสบแฮงพี่น้องเอ้ยมามามาวันนี้มาใส่ล่ะหมู่
ยันจะลง
ไก่
ใส่กับก็พอยกินฮอดกินทับก่อนคือเสร็จเดียวบ่นั่น
ฟังเสียงข่อยเชิญหมู่โลดมืออื่นนี่
ไปยัง
บ่ฮู้ป้า
เขามาเขามาเขามา
ไหลแต่น้ำกดปลาดิวดูหน้ามืออื่น
ก็เว้นหูอยู่
เข้ามาเข้ามาแบ่งไปหันในที่ตำมุมมองนั่นเอาหันผ้าหนึงนั่น
เออเอ้าโอ้ย
มาปะล่ะ
กินดิล่ะเฮาสิกินอยู่
เอาม่วงใส่ถุง
หวยที่รอมาเลยที่รอที่รอบ่กินเลยโว้ยนี่ โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ม่วงนี่ได้ตัวใส่กินทุ่ง
กินข้าวปลาแซ่บคักพี่น้องเอ้ยแซ่บคัก กับว่ามันสามถุ่มแล้วบ่ได้นี่
ถุงถุงเอาบกม่วงใส่
นี่เขาเย็นมันก็เป็นแนวนี้ไปแบบ
มีแบดไปคงหัวเด้อพี่น้อง บ่ได้แซ่บแฮง
ดอกบ่ดอก
แสบแห้ง
ขายยังกินเขาจ้า
กินดิ
ใส่ละปลามาเข้ามาน้ำมาอีกว่า
มันมีความสุขมันเลยฮะ
นี่บ่เขาปลา
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเห็นเห็ดแล้วบัดนี้ เก็บเก็บเก็บ โอ้ย
ยังไง
ตั้งกล้อง
ตั้งกล้องตั้งยัง
ตั้งกล้องเขาได้เก็บข่อยเป็นคนตั้งกล้อง
ไหนเฮ็ดนั่น
นี่ล่ะสามสี่หาจุ่มนี่
เฮ็ดได้เฮ็ดระบบบ่
อืม
บ่บ่ค่อยกี่คนมาถึงเลย นี่เฮ็ดได้ดิ เฮ็ดบ่
อ้าวเดี๋ยว สามเอา
ตั้งกัน ดอกสองดอก
นี่เห่าบ่ได้
สี่เอา
โอ้ยทั่วมา
แถมดอกที่ถ่าย
เราไม่ได้ สี่ดอกเลยค่ะ นี่แหละพี่น้องเอ้ย บ่งามแฮะ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่จ้า เห็นบ่จ้านะจ้านี่ นี่ค่ะอุ้ย ว้ายได้เครื่องเดียวพี่น้อง โอ้ย หาขวดใส่ให้นี่มัน นี่ เบิ่งไข่ ดูไข่นะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปเก็บอีก เพราะมันยังไม่หมดนะคะ ยังไม่หมดนะคะ นี่ หนอนบอลกำลังแตกนี่ นี่ เห็นอยู่ปะ โอ้ดูกูดำแน่ นี่เห็นอยู่พี่น้องนี่ อีหยังล่ะ ยังมาทันเบิร์ดเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเบิ่งพี่น้อง โอ้ยเห็นเด้อโอ้ย อันนี้ไข่เห็ดละงากใช่ไหม อันนี้เห็ดละงากเลยพี่น้องเด้ออันนี้ เห็ดละงากนะมันสิเกิดน้องกันก็เห็ดละโงกนะ อันโมมีดอกเห็นมั้ย อันนี้จะเห็ดละโงก นี่ เบิ่งเบิ่งเห็ดละโงกกับมือ ว้าดกำหนึ่งพอดี อันนี้คือเห็ดอะไรนี่ อันนี้เห็ดละโงกอยู่เว้ย พี่น้อง เออเก็บเห็ดกันเด้อเก็บเห็ดกันเด้อ เก็บเห็ดอยู่ นี่บอกมันดึงหน่อยเด้อ นี่ทุกคน นี่ทุกคน โอ้ยพี่น้องเอ้ยมูล ขาแข็งขาแข็ง ปาดอีน้องเอ้ย อีน้องอีน้องอีน้อง นี่ นี่น้องนี่พี่น้อง มีดกับบ่เขาบ่เขา
ก็จะได้จะออกคนเฮ็ดก็ดีสองสามดอกกันละ
ยาย
อืม เนี่ย
บ่ยังดอก โอ้ยเฒ่าพี่น้องเอ้ย ได้เฒ่าเบิด โอ้ เฒ่าเบิดพี่น้อง ได้ พี่น้องเขาบังเฮ็ดพี่น้องอุ้ย บ่แม่นกระตาได้พี่น้องนี่เข่งข้าก็เข่งอยู่ได้พี่น้องเลย อุ้ยข้างหน้าก็มีข้างหน้าก็มี ปุ่น ข้างหน้านี่ก็เต็มเลยพี่น้องเด้อ นี่ในถุงผ้าก็มีปุ้ย คัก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  คักแกงอีสานบ้านเฮา วันที่สิบสามพฤษภาคมเด้อพี่น้องเอ้ย หกหาเฮามาสรุปเฮ็ดหมู่เฮาว่าได้หลายปานใด
ค่ะจะอยู่ในป่าอยู่ค่ะตอนนี้
ยังบ่ทันออกจากป่าเด้อพี่น้องเด้ออันนี้คือ อีกอีกสามตาเพิ่นบ่ได้มานะพี่น้องอีกสามตาเพิ่นบ่ทันได้ออกมาจากป่าเออ
ฟาด
เบิ่งเฮ็ด
ในถุงอีกนาน
ในถุงก็มีเด้อพี่น้องเด้อ
ห้องทุงนี่บ่
นี่ในถุงนี่ก็แม่นในถุงนี่ นี่ถุงนี่ก็แม่น อันนี้คือเห็ดละโงกนะทุกคนนะนี่เห็ดละโงกนะทุกคนนะ
แต่ของเขาตัวนี้เขาไม่ได้เฮ็ดทานของมัน
เอาเห็ดผงเขาเฮาเนาะเสียฐาน
นี่เห็ดละโงก
ใครอยากได้เห็ดละ
เนี่ยแต่ว่า
ผสมเห็ดแดง
งูแดงจัดไป
เอาเห็ดเห็ดเห็ดละโงกเราเอามา
เห็ดผึ้งแดง นี่ก็เห็ดละโงกเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ อาดพี่น้องสรุป
ยังงามบ่นั่น
สรุปหมู่เฮา
ยังไงจะเห็น
หมานคือเก่าพี่น้องเอ้ย
อู้ยุงเลยเต็มตาเลยบ่อยู่
เต็มอะไรล่ะ
ฝากติดตามไม่ได้พี่น้องเด้อสองน้อยแคมผู้
ตรงดาเมียตรงอีกก็เสียเต็ม
ขาดว่ามื้ออื่นขึ้นมาอีกเฮาก็สิหมานอีกนะพี่น้อง
เต็มหมวก
หลายแห่ง
โอ้
อีสานบ้านเฮาบ่อึดแนวกินพี่น้องเอ้ย
เอ้ยจ้าจะเฮ็ดอันอีตา
ฝากติดตามไว้ด้วยจ้า ลงเองล่ะ เอาเครื่องบักบะเด้อพี่น้องเด้อ
ให้ คือจอดอยู่นี่ให้เจ้าแบมเอาของคนลงก่อน
แบบนั้นน่ะบ่บักตุ๋ย เอาบักตุ๋ยเดี๋ยวลงไปก่อน
อาจจะได้ถ่ายคลิปไว้เลย
เออ พักเครื่องบักบะเด้อพี่น้อง คนต้องลงยางเพราะว่าหมองนี้มันลงยางเนาะพี่น้อง เมื่อคืนมาแบบทุลักทุเล ไปไปอ้ายไปเฮา
อยู่ตรงไหนปะละอยู่ เอาลงแค่หนึ่งเด้อ
คอยไป
ปล่อยลงไป
คันเบรกหนาดีนะตีนสองขางกระจัง
เออ
คันเบรกหนาดีนะตีนสองขางจัง
เบรกหน้ากับพ่อ
กำเอาแต่เบรกหนาคันเบรกหนาดี
เบรกหลังบ่ต้องเบรก
เบรกหลังบ่ต้องเบรก คันเบรกหนามันดีนะความหมายดีดีบ่เบรกหนานั่น โอ้ย
เดี๋ยวรถใหม่บ่น่ะสิก็สิดีเด้อเว้ย
บ่ฮู้คันเบรกเจ้าของดีบ่ดีอยู่นี่ก็ได้ เออคอยไปคอยไป เบรกหนาคันก้ำจึกก้ำจึกแสดงว่ามันอยู่
เจ้าได้บ่เนี่ย
เออเอาไปเลย
ปล่อยนี่ให้ครับ เบรกหลังบ่มีมีแต่เบรกหลัง
โอ้
ปล่อยเลย
เออไป พี่น้องเราต้องไปแบบ
เบรกหลังนี่เบรกหลัง
คันนี้บ่มีเบรกบ่มีเบรกหน้าเลยพี่น้องคันนี้มีแต่เบรกหลัง
ไปไปไป เบรกหน้าก็จะจะกำแห้งเลยเด้อครับเอาที่จังไว้น้ำไหน บางเทื่อมันเมินหัวตัดเลยเบรกหน้า
ว่าถือลงไปให้น้ำไหน อย่าไปกำหันน้ำสีสันกำไต
คอยลงไป
เอออันนี้ไปสายเลี้ยวขวาไปขวาเลี้ยวซ้ายไปขึ้นลงไตไปไต่ขึ้นเทิงเด้อนี่มองนี้มัน เออไป
คอยไปคอยไป กินนั่นขังจังซอยมันโลดจะไปเบรกบางเทื่อมันไหลลงเลยได้ เบรกหน้าไว้ คอยไปคอยคอยคอยไปอย่ากล้ามันอยู่เลยเบรกหน้ามันเมิน เบรกให้มันอยู่เลยเบรกหน้ากล้ามันตึงตึงตึงไป กันเบรกอยู่เลยมันจะไหลเลยรถนั่น เออคอยลงไป กำมันอยู่เลยมันจะไหลมันตึงท้องหล่อนะ คอยเอายิงยันไว้นั่น เออเหยียบไปคอยไปคอยเหยียบไป ค่อยค่อยกำให้มันอยู่ก่อน กำเบรกหน้าเบรกหลังน้ำ เออ มันเมินที่ไรนี่ เอาได้สิลูก รถมันไม่มีเบรกหน้ามีแต่เบรก
เออมันละเออ
ฮัลโหลเห็นแล้ววันนี้
เห็นบ่แล้วเนี่ยมันที่ไหน
เออไปแล้วผลไปเห็นแล้วไปแล้วไปแล้วผล <laughs> ไปแล้วไปแล้วผลโอ้ พอจะได้
ไปแล้วครับไปแล้ว
ไปแล้วบัดอ้าว
ลงแล้ว ลบแล้ว
<laughs>
ได้ได้ได้
ลงไปเลยไปเลยไปเลย เลยเลยไปแล้วไปแล้วไปแล้วขาวหนาไปแล้ว
ตั้งขึ้นเลยที่ละตั้งขึ้น
ไปไป
แน่มันที่เราพอเห็นคนอยู่บ่
ไปอยู่ เอาเลาะสุกเลาะเอาเขินเอาเขินสุกสุก เออ เอากระตาลเฮ้ย
กล้องกับพ่อกล้องโอ้กูจะ
ไม่ยังละงัดรถนะมันนี่ ไปไป ไม่งัดรถอยู่ไม่งัดรถ นั่นดึงออกมาในเลาะเออ